เยี่ยม ไปด้านข้าง กลับมา กลับมาค่ะ พับขาเลย 8 ครั้ง 5 6 7 8 4 3 2 ขึ้นบน 1 2 3 4 1 2 ยกเท้า 1 2 3 4 5 6 7 ได้ กลับมา รอบที่ 1 กลับมารอบที่ 2 พับ 1 2 3 4 4 3 2 ขึ้นบน เชอะ เฮ้ หนึ่ง อะไรต่อไป อะไรต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สอง ได้ เชอะ อีกหนึ่ง เฮ้ เฮ้ อะไรจ๊ะ พับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สอง อ่ะ ขึ้นบน เชอะ อ่ะ เยี่ยม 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 เฮ้ อะไรต่อไป อะไร เฮ้ เฮ้ อีกกี่ครั้ง สี่ สาม สอง อ่ะ ได้ ขออีกสองรอบนะ อีกหนึ่ง อะไรจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สอง ขึ้นบน เชอะ เฮ้ เฮ้ อ่ะ ลง อะไรต่อไป เฮ้ เฮ้ เชอะ เฮ้ เฮ้ สี่ สาม สอง อ่ะ ได้ เยี่ยมมาก เฮ้ ขึ้น พับ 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 เฮ้ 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 เชอะ สี่ สาม สอง อ่ะ บน สอง ลงค่ะ อ่ะ ยก ยก เฮ้ เชอะ อ่ะ รอบสุดท้าย ไปค่ะ เชอะ ไปไหนอีก ไปไหนอีกคะ พับ เฮ้ สี่ สาม สอง ขึ้นบน เชอะ ลง อะไรคะ เฮ้ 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 อ่ะ วีไว้ อ่ะ วี ค่ะ มาเรียบ